อ่ะโอเคค่ะ Please read subject together.
Subject
Please spell math.
M A R T
Again, one more.
M A T H
What is this topic?
แบบรูป
อยู่ใน unit
Ten
unit ไหนคะ
Ten
Ten นะคะ unit ten เรื่องแบบรูป อ่ะ open ไปในแบบฝึกหัดเลยนะคะ ในแบบฝึกหัดอยู่ที่เพจ
One hundred
one hundred fourteen หนึ่งร้อยสิบสี่นะคะ ใครไม่มีแบบฝึกหัดก็เขียนลงในสมุดวิชา math เลยนะคะ โอเค มาดูเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของการเพิ่มขึ้นและลดลง มาดูว่าแต่ละจำนวนมันเพิ่มขึ้นเท่ากันหรือลดลงเท่ากันหรือไม่ อ่ะ จากห้าไปเป็นเก้าจากห้าไปเก้า อี คิว อี คิว คะ มีของเดิมอยู่ห้าแล้วเพิ่มไปเป็นเก้าเนี่ย เพิ่มบวกขึ้น เพิ่มขึ้นหรือลดลง เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่คะ อ่ะ ตรงนี้จากห้ามีอยู่ห้าไปเป็นเก้าเพิ่มขึ้นอยู่
ปากกาที่เธอ
เอาปากกาสีเดียวกันนี่แหละเนาะ แต่แรกจะเอาคนละสี
ตอนนี้แหละกูเรียนตอนอนุบาลสามกูผิดไปหมดแถบแล้วกูก็ได้แต่ที่หนึ่งถึงเก้าเลยจำได้
อ่ะ โอเค ต่อมา เกวิน จากเก้าไปเป็นสิบสามเพิ่มขึ้นหรือลดลง เพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ อ่ะเขาเขาเขา
จำว่าก็เทียบเทียบเท่ากัน
ถ้าดูมันจะเพิ่มขึ้นสี่เท่ากันไหมหรือเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะสี่อ่ะบวกสี่น็อตจากสิบสามไปถึงสิบเจ็ดเพิ่มขึ้นหรือลดลง เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เอ่ยสิบสามนับจากสิบสามต่อไปถึงสิบเจ็ดเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เอ่ย เพิ่มขึ้นสี่โอเค ธนายุทธ ธนายุทธจากสิบเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดเพิ่มขึ้นหรือลดลง เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เอ่ยสี่นะคะ แสดงว่ามาถึงข้อนี้แล้วเรารู้ได้แล้วว่ามันจะต้องเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
สี่
เพิ่มขึ้นสี่ทีนี้เชฟจากยี่สิบเอ็ดบวกเพิ่มอีกสี่จำนวนนี้จะเป็นจำนวนเท่าไหร่ยี่ฮะยี่สิบเท่าไหร่คะ จากยี่สิบเอ็ด
ตอบไม่แน่นอน
ตอบมั่นใจในตัวเองที่ teacher Hart เนี่ยคือมันได้ยินไม่ชัดอะไรอย่างนี้เฉย จากยี่สิบเอ็ดเพิ่มขึ้นสี่เป็น ยี่สิบห้านะคะเพราะฉะนั้นจำนวนที่หายไปคือ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้านะคะ อ่ะข้อที่หนึ่งถามบอยไปแล้วมาข้อที่สองเกิล
แต่เขาไม่ได้
ฮะ
เขาบอกจำนวนที่ เขาบอกจำนวนที่
อ่ะจำนวนที่ยี่สิบอันนี้เป็นจำนวนที่เท่าไหร่แล้ว
ยี่หก
ยี่ห้าหกเจ็ด
จำนวนที่เท่าไหร่แล้ว
หก
แล้วเพิ่มไปอีก ไปถึงยี่สิบ อ่ะลองทำลองทำแบบ เพิ่มขึ้นทีละสี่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 ไปถึงยี่สิบดิ
มันมีวิธีคิดอยู่เคยทำแล้ว
อ่ะลองคิด
แต่ว่าลืม
เดี๋ยวต้องมีคนคิดได้
ยี่สิบคูณสี่ โอ้บ้า
มันคูณได้ไหม
เริ่มจากไหน ไม่รู้ บ้าหรือเปล่า
อ่ะโอเคค่ะ ไหนใครลองนับไปจนถึงจำนวนที่ยี่สิบเลยแบบไม่ใช้วิธีทางลัด ได้เท่าไหร่
หนูนับแปดสิบ
แปดสิบ
อ่ะ
เอ็ด
ได้
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดอ่ะมาดูวิธีคิดนี้นะคะรูปแบบการคิดแบบนี้อ่ะจำนวนแรกของเราเลยคือจำนวน
ห้า
ห้า เก้า สิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าแสดงว่า ใน ข้อนี้มันเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่
คี
อ่ะจำนวนคี่นะคะวิธีคิดเลยหาตัวมาคูณ แล้วนำมาบวกนะคะเช่นจำนวนคี่มันคูณแล้วมันไม่ได้ลงตัวแบบนี้แน่นอนใช่ไหมคะเราจะต้องหาตัวมาคูณแล้วบวกเพิ่มเช่นห้า
เหมือนสวดอะไรอยู่สักอย่าง
ก็คือสองคูณกับสองใกล้เคียงที่สุดสอง สองเป็น
สี่
สี่บวกหนึ่งเป็น
ห้า
ห้านะคะแล้วเราเพิ่มสังเกตว่าตัวหน้าเหมือนเดิมคือเราใช้แม่สอง เราเลือกแม่สองมาแล้วเราก็ ใช้ตัวคูณที่เป็นเลขคู่แล้วเพิ่มไปเรื่อยๆสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองนะคะแล้วก็บวกเพิ่มหนึ่งมันจะได้เท่ากับจำนวนที่เขาให้มาเลย ทีนี้เรายังไม่ทราบว่า จำนวนที่ยี่สิบเนี่ย มันได้เท่าไหร่เราก็ให้แทนค่าเป็น x ไว้ x เท่ากับยี่สิบก็คือตรงนี้ ที่เรายังไม่ทราบ ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้มาดู x เท่ากับ สองคูณจุดจุดจุดตรงนี้เรายังหาไม่ได้อ่ะลองนับไป ห้า ห้ เป็นจำนวนที่เท่าไหร่ ห้าเป็นจำนวนที่
หนึ่ง
หนึ่งเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
สอง
สองอ่ะลองนับไปจนถึงยี่สิบสิมันจะลงที่เลขอะไร อ่ะเอามือขึ้นมานับ
นับอะไร
อ่ะก็นับเพิ่มขึ้นทีละสอง เท่าไหร่คะ
สี่สิบ
อ่ะนับพร้อมกัน
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสอง
อ่ะถ้าจำนวนที่สิบมันจะต้องคูณด้วยอะไร จำนวนที่สิบที่นับไปเมื่อกี้
ห้า
จำนวนที่สิบอ่ะจำนวนแรกอ่ะนับ
สองสี่หกแปดสิบ
อ่ะจำนวนที่ห้าคูณด้วย
สี่สิบ
สิบก็คือจำนวนนี้ต่อไป สิบสอง
สองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบ
จำนวนที่ สิบคูณด้วย
ยี่สิบ
อ่ะต่อมา
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบ
จำนวนที่ สิบห้าคูณด้วย
สามสิบ
อ่ะต่อ
สามสอง
สามสี่สามหกสามแปดสี่สิบ
จำนวนที่ยี่สิบคูณด้วย
สี่สิบ
อ่ะลองดูสองคูณกับ
สี่สิบ
สี่สิบบวกด้วย
หนึ่ง
หนึ่งอ่ะสองคูณสี่สิบได้
แปดสิบ
แปดสิบบวกหนึ่งได้
แปดสิบเอ็ด
เพราะฉะนั้น x ของเราเท่ากับ
แปด
จำนวนที่ยี่สิบก็จะต้องเท่ากับ
แปดสิบเอ็ด
อ่ะเขียนลงไป
ขาอ่อนเลยทีนี้
อ่ะจำนวนที่หนึ่งเนี่ยสตาร์ทเลยคือเท่าไหร่
สี่
จำนวนที่หนึ่งเลยคือ
สี่
สี่นะคะสตาร์ทจำนวนที่สองคือ
เฮ้ย จะเปลี่ยนทำไมอ่ะ
จำนวนที่สองคือ
สิบสาม
สิบสาม นะคะสิบสามได้ได้มาจากไหนสิบสาม
ก็ได้มาจากใน เก้า ได้มาจากสี่บวก
สิบสาม ได้มาจาก
สี่บวกเก้า
หืม
อ๋อ
เอ้ยถาม
อ่ะต่อมาจำนวนที่สามคือ
ยี่สิบสอง เอามา
เขียนรอเขียนรอ
เก้าคูณอะไรได้ใกล้เคียงยี่สิบสอง
เก้าสอง
เก้าสองสิบแปดบวกเท่าไหร่ได้อีกยี่สิบสอง
บวกสี่
อ่ะรูปแบบประมาณนี้
เชื่อค่ะ
ตรงนี้ก็จะต้องอ่ารูปที่สี่ก็จะต้องเป็นเก้าคูณอะไร เก้าคูณสามบวก
สี่
อืมไปเรื่อยๆ
เก้าคูณสอง
เนี่ยเราก็สังเกตดูว่ามันเป็นจำนวนที่สอง
แบบปากกาชิ
คูณด้วยหนึ่ง นะคะ
สามห้า
จากจำนวนที่สามคูณด้วยสองสมมุติว่าเป็นจำนวนที่
มันลดไปเหลือสองแต่
สามสิบห้า
ทำได้เป๊ะเลยค่ะ
นะคะ
อันนี้อันนี้อันนี้ทำ
ก็จะ x ก็จะได้
เพื่อนมาเล่นทำไม
ถ้าจำนวนที่สามสิบห้าจากสามสิบห้าลดลงหนึ่งเป็น
สามสิบสี่
สามสิบสี่ก็ได้เก้าคูณสามสิบสี่บวกด้วย สี่ เก้าคูณสามสิบสี่ได้
สาม
สามร้อยเท่าไหร่คะ
สามร้อย
สามร้อยหก
บวกอีกสี่เป็น
สามร้อยสิบ
สามร้อยสิบ
เออดูสังเกตเนี่ยจากสองลดลงมาเหลือหนึ่งจากสามลดลงมาเหลือสองจากสามสิบห้าลดลงหนึ่งก็จะต้องเป็นสามสิบสี
สามร้อย่
นะคะ
ไปคนเดียวสั้น
อ่ะโอ
โอ้ย
อ่ะโอเคนะคะข้อที่สามจากการสังเกตนะคะ จำนวนที่
โอ้ย
หนึ่งคือสิบห้าจำนวนที่สองคือ เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบเอ็ดจำนวนที่สามคือ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเนาะ อ่ะจำนวนที่สอง teacher จะเอาหกคูณทุกจำนวนเลยหกเป็น เป็นหลักหกเป็นตัวตั้งแล้วคูณด้วย จำนวนที่สองคูณด้วยสาม หก สาม
สิบแปด
สิบแปดบวกสาม
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนะคะจากนั้นจำนวนที่สามคือยี่สิบเจ็ดเนาะ teacher ใช้หกคูณกับสี่นะคะหกสี่
สามสอง
หกสี่
หกสี่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่บวกสาม ยี่สิบสี่บวกสาม
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดนะคะทีนี้จำนวนที่เขาต้องการให้เราหาคือจำนวนที่ จำนวนที่อะไรที่เขาต้องการให้เราหา
จำนวนที่ห้าสิบหก
ข้อที่สามนะ
สี่สิบแปด สิบแปดพูดผิดเฉย
สี่สิบแปดคือเท่าไรเรายังไม่รู้แทนค่าด้วย x
กำลังจะบอกว่าคือเท่าไหร่
จากจำนวนที่สองตัวคือตัวคูณเพิ่มมาหนึ่งจากสองเป็นสามจากจำนวนที่สามตัวคูณเพิ่มมาหนึ่งจากสามเป็น
สี่
สี่เพราะฉะนั้นจำนวนที่สี่สิบแปดเพิ่มมาหนึ่งก็จะต้อง เป็น อ่าก็จะได้หกคูณกับสี่สิบเก้านะคะ จากนั้นบวกด้วยสาม x เท่ากับหกคูณสี่สิบเก้าได้
สี่
หกคูณสี่สิบเก้าได้
แป๊บนึงหากระดาษอยู่
หาที่ทดไม่เจอ
เจอข้อสี่ได้วิธีคูณ
สองร้อยเก้าสิบสี่
วิธีคูณ
สองร้อยเท่าไหร่คะ
สองร้อยเก้าสิบสี่
บวกอีกสามเป็น
สองร้อยเก้าสิบเจ็ด
อ่าโอเคนะคะ และมีอีกหนึ่งวิธีคิด อันนี้ teacher ลบออกก่อนนะ
ได้มาจากใครไอ้ผู้เหรอ
อีกหนึ่งวิธีคิดที่รวดเร็วกว่านี้นะคะ คือจำนวนแรกคือสิบห้าใช่ไหมคะ ระยะห่างคือ
หก
ระยะห่างเขาเรียกระยะห่างเนาะของของแต่ละจำนวนอะคือเท่าไหร่คะ
หก
คือหกเพราะฉะนั้นเอาหกคูณกับ
หนึ่ง
หนึ่งหกคูณหนึ่งได้เท่าไหร่
หก
หกหกบวกไปเท่าไหร่จนถึงสิบห้า
บวกเก้า
หกบวกหกบวกเก้า
หกบวกเท่าไหร่คะ
บวกเก้า
หกบวกเก้าหกหนึ่งหกบวกเก้าเป็นสิบห้าใช่ไหมคะ แล้วทีนี้มาดูว่าจำนวนที่เขาต้องการให้เราหาคืออะไร
จำนวนที่สี่สิบ
คืออะไร
สี่สิบแปด
แปด
อ่ะทีนี้เราเอาอะไรคูณไป
สี่สิบแปดคูณหก
อ่ะจำนวนที่เขาต้องการให้เราหาคือสี่สิบแปดเราก็เอาสี่สิบแปดก็คือหกอ่ะสมมุติเอาหกขึ้นก่อน จะได้ไม่งงเราเอาจำนวนแรกตั้งหาตัวคูณแล้วก็บวกโดยเอาระยะห่างเนี่ยมาคูณ จากนั้นก็เอาจำนวนระยะห่างไปคูณกับจำนวนที่เขาให้เราหา บวกด้วย
เก้า
เก้าอ่ะหกคูณสี่สิบแปดได้เท่าไหร่คูณให้หน่อย
ไม่รู้ไม่อยาก
สี่สิบแปดคูณหกได้เท่าไหร่
สองร้อยแปดสองร้อย
แปดสิบแปด
สองร้อยแปดสิบแปด
สองร้อยแปดสิบแปดบวกกับเก้า
สองร้อยเก้าสิบเจ็ด
สองร้อยสองร้อยแปดเก้าสิบเจ็ด
ได้เท่ากันไหมคะ
เท่า
อ่าเท่ากับสองร้อยเก้าสิบเจ็ด
อันนี้ก็คือมันมันอันนี้
ใกล้เคียงเลยนะเนี่ย
อ่าข้อที่สี่ระยะห่างคือแปดจำนวนที่หนึ่งคือยี่สิบเอ็ดนำระยะห่างมาคูณกับหนึ่งเสมอแปด หนึ่งเป็นแปดบวกกับสิบสามเป็นยี่สิบเอ็ดจากนั้นนำแปดคูณกับจำนวนที่เขาต้องการทราบก็คือห้าสิบหก แปดคูณห้าสิบหกบวกกับสิบสามก็จะได้คำตอบที่เขาถามนะคะ
คนเยอะสอง
ข้อที่ห้าทำมาเอง finish แล้ว send ได้เลย